สวัสดี
สวัสดีครับ
Pet
Pet Simulator
เห็น
เห็น
เซิร์ฟมัน
เซิร์ฟมัน error
ผม
ผมกำลังจะฟาร์มอยู่
เนี่ย
เนี่ยครับ
อัปเดต
อัปเดต
วันนี้
วันนี้
นี่ครับ
นี่ครับวันนี้
อยู่
อยู่ดีๆก็หลุดเองนะครับ
Roblox
Roblox อัปเดตอะไรไม่รู้ครับ
แป๊บ
แป๊บหนึ่ง
สอง
สองแสนเก้าหมื่น
พันดูก่อน
ดูก่อน
โอเค
โอเคมาแล้วครับ
ผมอาจจะ
ผมอาจจะเงียบ
หน่อยนะครับ
หน่อยนะครับ
โอเค
โอเค
ไอเกมอื่น
เกมอื่น
ไอที่ผม
ไอที่ผม
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปตอนที่
ผมคงไม่ได้
ผมคงไม่ได้
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
เออ
เอ่อ
อะไรนั่น
อะไรนั่น
อัปเดต
อัปเดต
ผม
ผม
แปลไม่ได้
แปลไม่ได้
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
โอเคครับ
โอเคครับ
ผมได้แปล
ผมได้แปลแล้ว
เนี่ยครับ
เนี่ยครับ
กิจกรรม
กิจกรรม
ที่แจก
ที่แจก
ได้สิ้นสุด
ได้สิ้นสุดแล้วว้าวครับ
ครับ แต่
แต่
เอ่อลองแป๊บ
ลองแป๊บ
มัน
มัน
อาจจะมาอีก
อาจจะมาอีกเลยครับ
ตอนที่เล่น
ตอนที่เล่น
อยากใช้ได้
อยากใช้ได้เลย
กิจกรรม
กิจกรรม
สิ้นสุดแล้ว
ที่สุดแล้วครับ
ที่เขา
ที่เขาแจก
เอ่อ
เอ่อ
ตัวแร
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 อืม
อืม
อันนี้ยัง
อันนี้ยังอยู่
ลอง
ลองแป๊บแป๊บ
โอ้
โอ้
กดกด
กดกดผิด
โอ้
โอ้มันก็เหมือนเดิม
กิจกรรมที่สุด
กิจกรรมที่สุดแล้ว
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
เออ
เออ
ที่
ที่ Infinity
ที่ใส่
ที่ใส่
สัตว์
สัตว์
Infinity
Infinity อ่ะ
ไม่มีขาย
ไม่มีขายแล้วนะครับ
เพราะผม
เพราะผม
เห็นนี่
เห็นนี่
ผมแปล
ผมแปลและ
ไม่มีขาย
ไม่มีขายแล้ว
Infinity ใส่สัตว์
Infinity ใส่สัตว์เลี้ยงมันไม่มีขาย
แต่นี่ยังนี่ยัง
ไม่มี
มีอะไร
มีอะไรใหม่ไหม
อ้อย
อ้อยรู้สึกว่าเขาปรับวิ่งเร็วขึ้นป่ะเนี่ย
รู้สึกว่าเขาปรับ ผมว่าวิ่งเร็ว
ผมว่า วิ่งเร็วผิด
ปกตินะ
ปกตินะ
อ๋อ
อ๋อ
อัปเกรด
อัปเกรด เขาไม่ได้อัปเดตอะไรมากหรอกครับ
เขาแค่
เขาแค่
สิ้นสุด
สิ้นสุด
กิจกรรม
กิจกรรมต้องแปลกใจนะครับ
แค่
แค่อัปเดตเล็ก
สิ้นสุด
สิ้นสุด
กิจกรรม
กิจกรรม
ที่แจก
แจกสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าไม่รู้ครับ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่
ยังอยู่
ยังอยู่ครับที่แจกสัตว์เลี้ยงอะ
สัตว์ แต่ว่า
แต่ว่า Infinity
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยง
มัน
มันสิ้นสุด
กิจกรรมแล้ว
กิจกรรมแล้วครับ
แต่ผม
แต่ผมก็ไม่แน่ใจของ
ถ้ามีอะไร
ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมก็ขอโทษที
อัปเดต
อัปเดต
แค่นี้
แค่นี้นะครับบ๊ายบาย
Pet
Pet Simulator X.